สวัสดีท่านอ๊อฟ พีทีออฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาวันนี้ ภาคบ่าย มีอะไรที่ ปลอดโปร่งโล่งใจกันบ้างครับท่าน
ชีวิตนะครับ
คือคุยในห้องเนี้ยมันผมว่ามันได้ประโยชน์มากกว่า คุยในห้องสันติเมธีธรรมนะคุณวินัย
ครับท่าน เรียกว่าชัดเจน
เออ
กำลังสร้างกุศลเนี่ย
คือห้องสันติเมธี
กำลัง
ห้องสันติเมธีธรรมอ่ะเขาคุยกันแบบ ไม่มีประโยชน์
นี่ผมก็กำลังสร้างกุศลที่จะเผยแพร่ การสนทนาสู่โลกกว้างเพื่อให้ใครได้ยินได้ฟังแล้วเผื่อจะได้ ไป สะกิด ข้อคิดสะกิดใจเกิดความพ้นทุกข์ได้บ้างหรือบรรเทาทุกข์ได้บ้างไม่มากก็น้อยอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่สำหรับผมเองก็บรรเทาได้เยอะ
เออ
จนกระทั่ง อย่างวันเนี้ย มันมีความรู้สึกว่าเจ็บก็เจ็บไปปวดก็ปวดไป ทนได้เสมอ ว่าปวดเจ็บ ป่วยอะไรก็มีค่าเท่ากัน ถ้าเราปรับให้มีความสุขได้เราก็มีความสุขได้เพลิดเพลินได้ ให้เพลิดเพลินกับอาการปวด นี้เพราะว่าคนที่จะได้สิ่งนี้มาก็ไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆ จะต้อง สูงอายุอยู่มานานถึงจะได้เพราะฉะนั้นได้มาแล้วก็ เอาความรู้สึกนี้มาเล่นมาชื่นชมจะให้สะใจเลยว่างั้น หากเป็น กรรมบาปเวรอะไรที่ค้างๆกันก็ เจ็บซะให้หมดไปปวดซะให้หมดไปใช้เวรซะให้หมดสิ้นไปนั่นเองครับ นึกไปนู่นนะครับ ก็คิดว่าดีเหมือนกันครับ
ไม่คุณ วินัยอ่ะมีบุญ
ครับ
ที่คุณวินัยมาเจอผมเนี่ยวินัยมีบุญ
ครับ
เพราะสิ่งที่ผม พูดให้คุณวินัยฟังเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ว่า
โอ้โหมีก๊อกสองด้วยคืออะไรอ่ะ
มันไม่มีหรอก
รวมทุกอย่างรวมมิตร
สิ่
ผัดใหม่ไง
งเหล่านี้มันไม่มี
อะไรนะพริกแกงก็รวม
มันหาฟังยาก
รวมมิตร
จับฉ่าย
โต้เข้าใจทำ
มันไม่มี
ผัดจับฉ่าย
อืม
เขาเรียกว่า ธรรมโอสถ
ครับท่าน
มันเป็นธรรมโอสถ
ธรรมโอสถ
ธรรมโอสถที่มัน
รักษา อาการป่วยด้วยธรรมะ
ไม่เจือไปด้วย มันไม่เจือไป ด้วย ความ งมงาย มันไม่มีความงมงาย
ครับ
เมื่อมีความงมงายเนี่ย มันก็จะเป็น มันจะเป็นสิ่งที่ ไม่มีพิษเนี่ย มันไม่มีพิษ ไม่ใช่มันจะเป็นธรรมชาติ มันไม่มีพิษ มันก็ อยู่กับธรรมชาติ มันก็จะดีอ่ะ วันนี้ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงนะ
ครับ เจ็บจริง
เปรียบเทียบให้คุณวินัยฟังนะว่า
เจ็บจริง ปวดจริง พูดจริง ได้ฟังจริง ได้รู้จริง ปฏิบัติเองจริง มีความรู้สึกจริง เกิดขึ้นจริง ไม่ได้มาจากความอ้างอิง
เหล่านี้มันเกิดในตัวเราหมดเลย ครับดูครับ
ครับ ดังอีกนิดนึงไม่ค่อยได้ยินเลย น่าจะห่างไมค์
ครับไปนะครับครับครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
ว่าไงนะครับ
ได้ยินหน่อยละ
อ๋อผมบอกว่าสิ่งเหล่านี้ มัน เราเกิดมาให้เราเรียนรู้หมดเลย
ครับ
เกิดมาในตัวเราอะ ผมก็โชคดีอย่างหนึ่งที่ เราได้เรียนรู้ตรงเนี้ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายครับ
ครับ มีใหม่ให้เรียนเรื่อยนะ มีบทเรียนหน้าใหม่ออกมาเรื่อย เหมือนหนังสือหน้าใหม่ เปิด หนังสือทีละหน้าละหน้า แต่ละหน้าก็คือการเวลานั่นแหละ การเวลา ที่เราท่องไป เหมือนเราท่องไปใน การเวลาด้วย ยานพาหนะอีกแบบหนึ่งโดยไม่รู้สึกตัว เป็นแคปซูลกว้างๆที่เรามองไม่เห็น ห่อหุ้มไปกับกาลเวลา เลื่อนไปเป็น
คุณอ๊อฟ คุณอ๊อฟ คุณอ๊อฟได้ยินไหม
อ๋อได้ยินครับว่าไง
อ๋อกำลังทำอะไรอยู่ ฮะ กำลังทำอะไรอยู่
ได้ยินครับผม
ไม่ผมถามว่ากำลังทำอะไรอยู่
โอ้ ทำงานครับทำงานไปด้วยครับไปด้วย
อ๋อ มีเพื่อนเพื่อนร่วมทีมงานไหม
อ๋อที่ทำงานก็ ผมเป็นคนกลางนะประสานงานกับทุกฝ่ายอ่ะเขาเดือดร้อนอะไรเขาก็แจ้งมา ไม่ได้ทำกับหลายคน
อ๋อ อยู่คนเดียวเหรอ
ไม่อยู่กับหลายคนนี่แหละแต่ว่าผมนั่งหลัง
อ๋ออยู่โต๊ะใครโต๊ะมันอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ คุณอ๊อฟไปศึกษาบุพนิมิต หรือยังอ่ะ
อ๋อก็ รู้รายละเอียดคร่าวๆครับตามที่อาจารย์แจ้งไว้ที่แล้ว ใช่เพราะว่าสิ่งที่เรารู้สึกสิ่งเราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ที่สุดไง มันก็ต้องศึกษาเรื่อย
มันมีอะไรมั่งคุณอ๊อฟจำได้ไหม บุพนิมิต
ๆเป็นระยะ แล้วผมต้องไปเปิดดูก่อนผมไม่จำผมจำได้ต้องไปเปิดไล่ดู